เฮ้ยบอยทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยแม็กบอยเป็นเจ้าที่บริการการตลาดพี่เหรอ
รับช่าง ใช่ครับ
ดูแลลูกค้าพี่เหรอเฮ้ย เฮ้ยทำเองเลย
รับบท รับบทช่างหนึ่งวัน
เฮ้ยแม็กไปดูดิเคสแม็กดูดิฮะ แม็กใช้กันอย่างนี้เหรอแม็ก ใช้กันอย่างนี้เลยเหรอ
ช่วยกันครับช่วยกัน
อ๋อ เอาบอยทำเป็นเหรอครับเนี่ย
ก็ได้นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โอ้ยหน่อยเฮ้ยลูกค้าไม่มั่นใจพูดอย่างเงี้ย อ๋อเป็นช่างอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> ใช่ครับผมเคยทำช่างมาก่อนครับ
ครับครับครับนี่เขาทำอะไรครับเนี่ย
อ่าอันนี้ช่วงล่างครับคันนี้
ทั้งระบบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้จัดเต็มเลยครับ
อ๋อนี่ อ๋อนี่เพิ่งเปลี่ยนของใหม่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ลูกหมากครับเปลี่ยนใหม่เลย
อ๋อลูกใหม่มีอะไรเปลี่ยนบ้างอ่ะ
อ๋อยางหุ้มเพลาครับทั้งเส้นเลยใช่
อ๋อยางหุ้มเบา อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็พวกบูชปีกนกอะไรต่างๆครับแล้วก็จะมีสลักเบรกด้วย
อ๋อ
ครับใช่สลักเบรกก็
อันนี้อาการมันเป็นยังไงตอนแบบลูกค้าเข้ามา
ก็มีเสียงใช่ใช่ครับเวลาตกหลุมตกอะไรก็จะมีเสียงครับแล้วก็ใช่ใช่ใช่แล้วก็เวลาเบรกก็จะมีเสียงกึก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 ก็จะเป็นที่ตัวสลักเบรกด้วยครับใช่
กระแทก อ๋อมีเสียงใช่ไหมฮะ เออ เออ คือถ้าถ้ารถมีเสียงเนี่ยมันต้อง เอาเข้ามาเช็คจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าบางทีอาการเนี่ยมันเสียงเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้จุดเดียวกันก็มีเหมือนกันครับ
เห็นลูกค้าบอกช่วงล่างเท่าไหร่ครับแบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้ยอย่างนี้ตอบยากเลยพี่ <laughs> จริงๆก็แนะอยากอยากแนะนำให้เข้ามาข้างในครับเพราะว่าเราตรวจเช็คฟรีแล้วครับทำไม่ทำก็ว่าอีกทีนึงแต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะแล้วก็การที่อ่าผมจะได้อธิบายถูกด้วยว่ามันเป็นจุดไหนจริงๆครับ
เอามาดูดีกว่า อ่า อ่า เออ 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 เพราะอะไรมันก็มีหลายเกรด
ใช่ใช่
ด้วยถ้าเกรดต่ำมากเราก็ไม่แนะนำเนาะ
ใช่ใช่
โอเคงั้นโอเคไม่รบกวนแล้วครับคุณบอยไปแล้วครับครับสวัสดีครับ
ได้ได้ครับสวัสดีครับ